เมื่อกิวมีหนอน โอเคครับผม พารานำเลยครับ พารานำเห็นกลางวงไหมเห็นกลางวง
นำแล้วนำแล้วนำแล้ว
โอเคสวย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  โอเคทับครับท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 ับ โอเคผมแรงกลางวงให้แล้ว โอเคสวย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 
ขอแลนติดกำแพงหน่อยพี่
วิ่งมาเข้าหลังครับพี่วิ่งมาเข้าหลัง
แรงแล้ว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 กลางวงแล้วกลางวงแล้ว
โอเคโหลดต่อเลยครับ
โอเค โอเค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  แลนหายแลนแลนหายครับโฟกัสแลนหน่อย
แลนตรงผมมันได้พี่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่ตรงมุมครับอยู่ตรงมุมครับที่วิสาดวิสาดยิงผีอ่ะ
โอเคโอเคผมแลนแล้วผมแลนแล้วลงเลยลงเลยทับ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 เลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไล่เคลียร์ไล่เคลียร์ลงมาไดมาไล่เคลียร์ลงมาไดมา ลงไปครับลงไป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  โอเคโอเคเคลียร์
คนแอบชุบ
โอเคครับโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย อ่าเดี๋ยว เคลียร์ให้มันโล่งกว่านี้
ขอแลนข้างกำแพง
ตีหินอยู่นะตีหินอยู่นะตีหินให้อยู่
โอเคโอเคครับเข้าห้องหินเลยเข้าห้องหินเลย
ขุดหน่อยขุด ขุดตีตรงหัวบันไดด้วย
โอเคโอเคเคลียร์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 หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมด เคลียร์หมดเคลียร์หมด
เอ่ออีกนิดต้องเข้ามาเสริมด้วย อีกอีกมิวเทชั่น
โอเคโอเคขยับไปขยับไปขยับไป กิวแม่งหายวะเอาเหมือนหิวน้ำเลยตอนเนี้ยเร็ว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 ทับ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 แลแล้วแลแล้วทับเลยทับเลยทับเลย
แลน
ยืนเคลียร์ครับเจอเตะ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 เกียร์เตะเกียร์เตะเกียร์
อันนี้ขายร้านเปิดร้านขายรองเท้าหรือเปล่าครับ
เออนั่นนั่นน่ะสิ ดีดีแล้วดีแล้วดีแล้ว โอเคโอเคโอเค ทับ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  แลนตรงผมหายวะลืม โอเคโอเคโอเค ทับไปครับทับไปทับไปทับไปวอริเออร์ว่ะ
แลนด้วยนะครับพี่ อย่าลบแลนด้วยนะครับ
ทับไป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 เดินไปเดินไปเดินไปไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไป
ด้านขวาอย่างเดียว
เล่นเหมือนเดิม ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ด้านขวาอย่างเดียว
โอเคโอเคโอเค
ตีหินได้ตีหินตีหินได้ตีหิน
ตีครับตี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  ตีได้ไหมตีได้ไหมตีได้ไหม โอเคโอเค หินเริ่มร้อนแล้วหินเริ่มร้อนแล้ว แม่งพูดหินไม่ค่อยติด
ใครร้องเพลงวะ
ใครลงเพลงวะ
โอ้โหจะเคซี่
เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกัน